สวัสดีตอนเช้าๆสายๆครับ หลังจากกินกาแฟกาแฟ โจ๊กหยอกหมา ตามกิจวัตรประจำวันตอนเช้าแล้ว วันนี้หวยออกนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัย เมื่อวานนี้ เพื่อนแหม่มโทรมาถาม เพื่อนเพื่อน รถกระบะห่างมึง กระบะห่างผมนี่แหละคันนี้แหละคันน้อยนี่แหละ เอาไว้ขนของขนของลงทงลงหน้า ถามว่าทะเบียนตัวใดวะสันเนี่ย เป็นยังไงผมเลยถาม ฝันพ่อแต่บ่รู้จำในเรื่องไม่ได้ฝันเห็นรถบึ้งมา ไปใส่กับมึงสักอย่างหนึ่งอะไรเพื่อนแหม่มนี่แหละครับ เลยโทรมาถามผมผมเลยบอกว่า ทะเบียนรถตัวใดวะสันเออนี่ นี่ผมจะให้เป็นทะเบียนเด้อเพื่อนเธอมีคนโชคดีไม่ใช่ กลับหลังนะครับได้แต่ผมอ่านสู่ฟัง พมผม ห้าหกสี่เก้า ห้าหกสี่เก้านะครับได้ หกสี่เก้า <laughs> วันนี้ โชคดีไม่ใช่นะครับได้ แล้วอย่างเขาลงนี่ก่อน มาบ้านแม่บ้านผมมีคนหลัง
นั่น
นี่ยังไง
อืมไม่ได้
มาไปถ่ายทะเบียนรถเมื่อกี้นะ
บ่
เฮ้ยว่า ไปถ่ายถ่ายทะเบียนรถบางแหม่มเมื่อกี้นะ
อืม
แหม่มโทรหา ย่างเขามาเบิ่ง ผู้ผู้เฒ่ากินข้าว สิได้ซื้อโฟร์สวิตเด้อบอกแม่นะ บอกแม่นะ
แล้ว
สิได้ซื้อโฟร์สวิต แต่ผมบ่ ผมตามตัวนี้มาตลอดครับหลังจากปีกายขี่รถลงคลองเขียวหักนี่แหละ นอนลงบอกโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์นี่แหละ สองตัวนี่ถืออยู่ครับลอตเตอรี่ก็รอแค่นี้ แต่ว่าสามตัวยังบอกยังจำจักเถื่อ นี่นะ เห็นไหมครับ หกสามสามห้า นี่ผมตามตัวนี้มาตลอด ยังไม่เคยออกจากเถอะ หกสามห้าจังๆเลย ออกนะแม่หัวนี่สีได้เส้น มันนี้ว่าที่เส้นจักลอยอยู่ดอก เป็นหนี้ค่าเหล็กสูงอันละผม ผมมองคนจน ชมสวน ยามมื้อเช้า บ้านหลังนี้ ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่ กับแม่อยู่ ต้นข้างหลังผมที่เห็นนี่คือต้นมะกรูดนะครับเนี่ย นี่ละลาบก้อยกับใบมะกรูดสดๆจากฟาร์มนี่ละ นี่ต้นคูน ยังบ่ออกดอกอยู่ยังบ่ออกดอกอยู่ปีนี้ นี่ฝักมัน ยังบ่ออกดอกอยู่ มะม่วงแก้ว เริ่มเป็นหมากน้อยๆแล้ว เริ่ม เริ่มนั่นแล้ว ตอง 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 อันนี้บักเดือครับ ไม่เห็นปะ บักเดือเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวน้อยนกกากระรอกกระแตก็มากิน มันผมมีหลายตัว ต้นไม้แต่ว่าย่ำ ย่ำใบมันโลนนี่ที่ นี่แหละครับนรกเลย เนี่ยล้นแล้วครับล้นแล้ว โอ้หน่วยใหญ่เลยนี่นะ สวยงามมาก มะเดื่อ จะพันอย่างจะกินยังไงผมกินบ่เป็น เคยกินสมัยเป็นบาบาเป็นบาวสมัยกินดิบมันกินเป็นอยู่ นี่ครับเนี่ย หลายเด้อ อันนี้โลนนะครับเด้อเนี่ย คุณนะ มะเดื่อ หมากเดื่อบ้านเฮา ต้องหยอดกินเป็นหมู ปกติต้องหยอดมันจะกินทุกอย่างที่ฟางนาเรื่องผลไม้ อันนี้ ต้นมะข่อครับ บักข่อแมงแคงนี่ล่ะบักข่อส้มๆนี่ล่ะ แต่บ่เคยได้กินแมงแคงเทื่อ มุมนี้สิเป็นมุมรับแขก ดอกหล่นละ ใบนี่หล่น ชนิดแบบว่า กวาดจนเป็นปราสาทไปละ อันนี้ ดอกผักกระโดน อันนี้ผักกระโดนนะครับเด้อ นี่นี่นี่ นี่ผักกระโดน หน่วยก็ออกแล้ว ผมไม่รู้ว่าหมากมันกินได้บ่เด้อผักกระโดน นี่ ผมไม่รู้ว่ามันกินได้บ่ผักกระโดน นี่แหละครับบ้านสวน เดี๋ยวพาไปสวนอีกสวนหนึ่งกัน โอ้ยแสงก็บ่ได้เนาะ โทรศัพท์ก็ห่างแสงก็บ่ดี เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนอีกสวนหนึ่ง มีสองสามสวน อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับบ่ออกเลย นี่ ผักแพรว กินกับซุปหน่อไม้ แต่ว่ากินกับเลือดแปลงนี่เข้ากันครับ เลือดแปลง เคยกินบ่ครับเลือดแปลง อาหารเวียดนาม อันนี้น่าจะเป็น กระเจี๊ยบเด้อ กระเจี๊ยบขาววะแม่นอีหลีเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นดอกมันแล้ว นี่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  นี่ครับนี่ นี่ นี่หน่วยมัน นี่หน่วยมันเจี๊ยบขาวว่า ที่เขาเอิ้นกระเจี๊ยบอย่างผมก็บ่รู้ นี่แหละครับ ส่วนบักพริกบ่ต้องเว้าถึง กินนำก็บ่ทัน อันนี้น่าจะเป็นบักบักอึกบักเขาเอิ้น ต้นกล้วยนี่มีสุแจ มีสุแจสุมุมต้นกล้วยบ้านผมนะ มักกินกล้วยครับ ดีต่อสุขภาพ ต้นกล้วย มองนี่มองเอ่อ ศูนย์การเรียนรู้ ครูภูมิปัญญาไทยศิลปวัฒนธรรม ไว้ตอนรับลูกศิษย์ลูกหาแม่เวลาน้องนุ่งนักศึกษา เพิ่นมาเบิ่งงอกเบิ่งงานมาเฮ็ดวิทยานิพนธ์ สตูดิโอผมก็อยู่ในนี่แหละตั้งแต่ย้ายบ้านมาใหม่เนี่ยสตูดิโอบ่มีละ กลายเป็นโฮมสตูดิโอแล้ว สตูดิโอผมก็อยู่นี่แหละ นี่ สามหน่วย มีสามหน่วย อ้ายนี่ละปิด บ่ใส่เนาะเปิดไว้ บ่ ไปเปิดได้ซั่น อันนี้อันทะบักมี่ บ้านเฮาเอิ้นหำบักมี่ พาชมสวน คลิปยาว อันนี้บัวผม น้ำมือแห้งต้นน้อยลงน้อยลง สีขาว สีม่วง สีขาวสีม่วง สีชมพูหายแล้ว เดี๋ยวก็จะโผล่มาใหม่ บรรยากาศทั่วไป อันนี้ขี่ชาประจำบ้านตรงนี้ ใช่ไหมยอด สีชายประจำบ้านนั่นนะ นะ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  โอ้ย จะเป็นยัง หายใจแห้งเลย อันนี้ก็มุมโปรดแล้วครับเนี่ย พอได้แก้ เซ็ง อ่ะ ชมสวนยามมื้อเช้า คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ เป็นละ ขึ้นออกก็สิถ่ายไหม